สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลโหล1 2 3 4นะ ได้เซียมซีแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก ประจำในวันเสาร์ที่ 22 ตุลาคม 2565 นะครับ แรม 13 ค่ำเดือน 11 ปีขาน ในวันนี้สามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านเล็กๆ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงนะครับ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะมาพูดถึง ในเรื่องของความฝันกันก่อนเลยนะ สำหรับผู้ที่ฝันในแรม 13 ค่ำเนี่ยความฝันจะเป็นจริงและเป็นผลดีเสมอ นะครับ ก็ถือว่าดีก็ฝันให้มันดีก็ไว้ นะ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันเสาร์ นะครับ จะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแลไม่ดีไม่ควรเปลี่ยนชุดใหม่ในวันนี้นะ ให้ใส่ชุดเก่าไปก่อนดีที่สุด สระหัวใหม่ในวันเสาร์สภาพประสิทธิ์ที่แลก็ถือว่าดี ตัดผมใหม่ในวันเสาร์สภาพประสิทธิ์ที่แล ตัดเล็บวันเสาร์เจ็บป่วย ทาน้ำมันในวันเสาร์ก็ถือว่าดีด้วยเช่นกัน นะครับนะ โอเค อาจารย์ได้ทำคลิป นะ หมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคใหญ่ในชนสาล้านล้าน ประจำในวันที่ 1 นะ พฤศจิกายน 2565 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะก็ให้คุณไปดูในคลิปนั้นได้เลยนะครับตัวเลขแม่นๆเป๊ะๆบอกได้เลย 1000% ครับ นะแหม อันนี้มันก็เป็น ในเรื่องของบุญกุศลนะโชคลาภใครจะมีโชคลาภบ้าง หลายคนก็มีโชคไปแล้ว จากเลข ที่อาจารย์ได้จุดนะที่โพสต์ไว้ใน YouTube ใน Facebook นะครับไหนคุณก็ไปดูในคลิปนั้นได้เลยนะ โอเค อันนี้ เดี๋ยวต่อมาอย่างรวดเร็วเลยนะจะมาถึงเสียงเซียมซี ประจำวันกันเลยนะครับนะไม่ต้องรอช้าอยู่ใหญ่ คลิปดูดวงชะตารายวันเนี่ยจะพยายามไม่เกิน20 นาทีนะ อันนี้ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดสิ่งใดสมหวังในทุกการณบัดนี้เธอสาธุรวย เรียบร้อยเรียบร้อย นะอย่าไปส่งเสียงดังมันนีแดงเขานอนอยู่ <laughs> กินอิ่มแต่ บ้าย CMC ใบที่66นะครับโชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยจะมีปัญหาอุปสรรค นะที่ลำบากท่านต้องอดทนอย่างต่อเนื่องนะครับท่านต้องมีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคง มีความมุมานะอย่างแรงกล้า คุณจะประสบความสำเร็จในดวงชะตา นะครับมาพูดถึงสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะมีอุปสรรคนะแต่ถ้าจะต้องอดทนรอคอยอีกสักนิดนึง โอกาสที่สมหวังก็จะมาถึง นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของ ความรัก ของท่านเนี่ยแม้จะมีอุปสรรคต่างๆแต่ท่านก็มีโอกาสที่จะสมหวังในความรักนะครับ ธุรกิจค้าขายของท่านในช่วงนี้ ท่านควรที่จะดูช่วงเวลาที่เหมาะสมในการดำเนินธุรกิจของคุณ นะครับค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนนะอย่าใจร้อนวู่วามนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของ การสมัครงานในช่วงนี้ยังไม่สามารถหางานทำได้ นะคุณก็ต้อง รออีกสัก ระยะหนึ่งนะครับ พูดถึงคะแนนสอบการแข่งขัน คะแนนสอบแข่งขันของคุณเนี่ยก็ถือว่าคะแนนไม่ค่อยดีนะคุณจะต้องตั้งใจให้มากยิ่งขึ้น พูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะครับดวงคุณมีโอกาสรักษาให้หายได้เป็นปกตินะแต่ต้องตั้งใจให้ดีที่สุด โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ โรคไต โรคเยื่อ บุกระเพาะอาหารอักเสบ แล้วก็โรคประสาท ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับในดวงชะตาเนี่ยแหม คุณเห็นไหม เน็ตไอดอล ดังนะ ที่ออกข่าวที่ตี อะไรนะ ตี เขาเรียกว่าอะไรแกลลอนนะ ตีไม้ตีตุ๊กตุ๊กตุ๊กโอ้โห เอ๊ะ ทำไมมันตีมันอย่างนั้นดูจากคลิปใช่ไหม แล้วก็ดูลักษณะท่าทางเขาเรียกว่าภาษากายนะแสดง ก็ดูจากหน้าตาลีลาเอ๊ะ สังเกตได้ในการมอง นะก็จะจุดสังเกตนู่นนี่นั่นแต่ละคน จะมีประสบการณ์ในการมองคนไม่เหมือนกัน นะของอาจารย์มองแป๊บนึงปั๊บรู้เลยเอ้ยคนนี้มันไม่เหมือนกับคนทั่วไป <laughs> ไม่เหมือนกับคนปกติเอ๊ะจะเก่งอะไรสักขนาดนั้นนี่ไม่รู้นะเก่งเก่งไม่รู้เก่งไม่เก่งไม่รู้แต่ว่ามันไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไป อาจจะมีพรสวรรค์ <laughs> พรสวรรค์อะไรหรือเปล่า <laughs> ตอนแรกก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวพอทำไปทำมาข่าวหลังๆออกมาอ๋อ เอ้ามีปัญหาทางจิตแล้วโอ้โหคนบ้าเนี่ยต้องรับการรักษาเนี่ยนะ หมายเห็นว่าคนมันไม่ปกติก็จะแบบมันจะมีแบบ มันพฤติกรรมของคนมันจะไม่เหมือนกับชาวบ้านเขาเนี่ยนะ แปลกๆนะ มันเป็น เรียกเทคนิคในการมองคนสังเกตคนนู่นนี่นั่นใช่ไหม อย่างเช่นสมมุติเนี่ยนะถ้ามีคนโทรมาดูดวงชะตาอาจารย์นะ ทางไลน์ใช่ไหม <coughs> ฟังจากน้ำเสียง จะรู้เลยชายหรือหญิง <laughs> เดี๋ยวผู้ชายโทรมา พูดพอได้คือพออาจารย์ได้ยินเสียงพูดนะคราวนั้นน่ะแหละ ก็รู้แล้วก็นึกอยู่ในใจ ใช่ใช่ไหม <laughs> อันนี้มันเป็นแบบ แต่ละคนประสบการณ์ในการสังเกตคนไม่เหมือนกันนะ ว่าแต่ละคนเป็นไงนะ โอเคนะเพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของ <coughs> ปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นดวงชะตาในวันนี้เนี่ยสีที่ควรเว้นให้เว้นเขียวเขียวไม่ดีนะ สีที่ดีประจำวันก็จะมีม่วงฟ้าแดงชมพูดำนะครับ สีดีสุดก็คือสีฟ้าน้ำทะเล ฟ้าน้ำทะเลดีสุดนะ สีรองลงมาก็คือสีชมพูก็ได้แดงก็ได้ อัญมณีก็คือเพชร นะครับเครื่องสำอางน้ำหกน้ำหอมต่างๆก็ถือว่าดีนะ ทิศที่ดีก็จะมีทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวัน ออกเฉียงใต้ เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับในดวงชะตา โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของตามวันเกิดกันเลยนะ คนที่วันเกิดไม่ดีคนเกิดพุธกลางวัน ให้ระวังเรื่องของคำพูดต่างๆนะครับเพราะกรรมนู่นนี่นั่น รวมถึงเรื่องของการลงทุน คนเกิดวันพุธ ชาวราศีกันราศีเมถุนต้องระมัดระวังนะครับ ต่อมาคนที่ดีสุดคนเกิดในวันศุกร์ คนเกิดในวันศุกร์ถือว่าคุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จนะ มีเสน่ห์นะในวันนี้คนวันศุกร์เนี่ย ดีมากเลยเหลาเอี้ยปอหอนะมีความสุขดีสบายใจ ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์คุณก็จะมีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลยังไงคุณดีอยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมาย นะในดวงชะตาเนี่ย ชีวิตฟ้าก็จะเปิด อย่าง ที่อาจารย์ได้ไปพิมพ์หัวข้อไว้แต่ละหัวข้อ12ราศีก็ไม่เหมือนกันนะครับ แบบว่าเอาแบบจุดเด่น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 นะ ของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยคุณเตรียมตัวรวยได้เลย เนี่ยคุณจะรวยตั้งแต่ช่วงนี้แหละปลายเดือนตุลาไปพฤศจิกาธันวาก็เริ่มดีขึ้นดวงเริ่มดีขึ้นนู่นนี่นั่นปีหน้าก็มีบ้านใหม่รถใหม่โอ้ย รวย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  อ่ะ ต่อมา คนเกิดวันอาทิตย์บอกไปแล้วนะดีวันอาทิตย์ดีนะครับมีเงินมีทองคนเกิดวันจันทร์เนี่ยจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความ รู้ทักษะความเชี่ยวชาญเฉพาะทางถึงจะดี ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารถือว่าคุณจะต้องการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีในดวงชะตานะครับทำอะไรก็ประสบผลความสำเร็จนะ ต่อมาคนเกิดวันเสาร์อาจจะมีความคิดมากนะครับนู่นนี่นั่นและคนรอบข้างก็ปัญหาให้คุณคุ้มคิดอยู่เสมอ แต่ข้อดีคุณจะเป็นคนที่รอบคอบ นะครับรอบคอบดีเอามานี่แดงตื่นแล้วเหรอ <laughs> มันนอนแอ้งแม้งอยู่นะ ต่อมา คนเกิดวันพฤหัสบดีให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับระบบการได้ยินได้ฟังน้ำในหูกระเพาะอาหารลำไส้สมองตับ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะ ลำไส้นะลำไส้ ไม่ใช่ลำใส ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณ นะในดวงชะตานะครับโอเคอันนี้ครบแล้ว ตามวันเกิดแล้วนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ดูจากดวงดาวให้คุณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าดีมันดีปัญหาวันนี้ก็จะมีแค่เฉพาะดาวจันทร์ย้ายเท่านั้น นะครับจันทร์ย้ายช่วง 17:07 น.จันทร์ย้ายเข้าสู่ราศีกันเล็งชาวลัคนาราศีมีน นะครับมีโอกาสมีโชคลาภมีลาภป่ามีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารต่างๆมีโอกาสได้พึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่นู่นนี่นั่น มีเกณฑ์ได้เสีย <coughs> ต่อมา เริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในด้านของ การงานเนี่ยนะครับการงานคุณก็ถือว่าโอเคดีนะ สามารถบริหารจัดการการงานอะไรต่างๆไปได้การเดินทางก็จะมีโอกาสพบมิตรที่ดีให้ระวังในเรื่องของคำพูด นะครับความเสียหายต่างๆก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรกับชาวลัคนาราศีเมษมากนัก ส่วนการเงินการทองความรักเนี่ยก็ถือว่าดีแต่อาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่ม ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ราศีพฤษภในด้านของการงานของคุณเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนระวังในเรื่องของปัญหาอุปสรรคในการถูกร้องเรียนนิดนึง นะครับในด้านของการเงินการทองของคุณเนี่ยนะวันนี้ไม่ค่อยดีจ่ายแหละเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ ระวังจะมีปัญหากับบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่า นะครับในด้านของโชคลาภก็จะมีเข้ามาจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนความรักคู่ครองก็ช่วยเหลือดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยถือว่าเรียนรู้อะไรก็จะประสบผลความสำเร็จฉลาดเร็ว ว่องไว นู่นนี่นั่นได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนดี นะครับการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนู่นนี่นั่นนะครับความรักคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนดี ให้ระวังปัญหาญาติพี่น้องนะครับมักเอาเปรียบหรือ ทรัพย์สินที่บ้านก็ต้องตรวจสอบดูนิดนึงนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณในด้านของการงานเนี่ยนะครับการงานดาวอังคารยังเป็นวินาศอยู่ เพราะฉะนั้นควรอยู่เบื้องหลังถึงจะดีค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อน นะครับในด้านของความรักของคุณในวันนี้ก็ถือว่าดีใช้เหตุใช้ผลในการพูดคุยกันไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับ ต่อแล้วก็ด้านการเงินของคุณก็มีรายจ่าย นะนู่นนี่นั่นนะครับ ระวังเพื่อนฝูงไม่ค่อยดีนะต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ เนี่ยดวงคุณเนี่ยจะมีเงินเข้ามานู่นนี่นั่นลับๆนะก็ถือว่าดีในดวงชะตาแต่ก็จะมีรายจ่ายยังไม่คาดฝัน นะครับเพราะฉะนั้นการงานของคุณในวันนี้ก็ถือว่าจะมีโชคลาภดีประสบผลความสำเร็จนะครับแต่รายจ่ายก็ต้องวางแผนด้านการเงินให้ดี ส่วนความรักนะครับให้ระวังเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนะ การหึงหวง ต่อมาชาวลัคนาราศีกันเนี่ยชาวราศีกันดวงคุณดาวประจำตัววันนี้ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นก็ให้นิ่งๆไว้ก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจใดๆในวันนี้นะครับ ส่วนด้านการเงินการทองของคุณก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ชาวลัคนาราศี กันเนี่ย การเงินจะดีขึ้นนะครับได้เงินนู่นนี่นั่นอะไรเข้ามาก็ถือว่าดี นะผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนคุณเต็มที่ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล อย่างที่บอกตุลวันนี้โอ้ยสีทนได้กลุ่มรักดีมาก โอ้ย <laughs> ทำไมต้องร้องโอ้ยด้วย โอ้ยโอ้ยดีใช่ไหม แหม หน้าแหมกำลังคิดจะทำ กำลังหาทุนนะสปอนเซอร์นู่นเนี่ยทำเสื้อแจกใช่ไหมแล้วคนมาดูดวงช่วงปีใหม่ นะได้แจกเสื้อฟรีนู่นนี่นั่นนะเดี๋ยว ต้องหาทุนก่อน <laughs> ถ้าทำเสื้อ free size แจกนะจะเป็นสกรีนโลโก้ของอาจารย์ใช่ไหมแล้วจะมีคำว่า อะไรนะร่ำรวยแหม เดี๋ยวรวย รวยแหมแหมรวยเงี้ยแหละ แหมรวยอยู่แล้วนะงั้นชาวราศีตุลคุณดีอยู่แล้วนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยในโดยต่างคุณในด้านของการงานเนี่ยอาทิตย์ยังเป็นวินาศอยู่การงานให้ระวังความเสียหายไม่ค่อยดีจะมีปัญหาอุปสรรคนู่นนี่นั่น นะครับส่วนในด้านของการเงินการทองของคุณเนี่ย นะก็ถือว่าวันนี้ดาวการเงินจะได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับผลประโยชน์ต่างๆก็ต้องดูนิดนึงนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูเนี่ยดวงคุณ ด้านการเงินก็ถือว่าได้เงิน นะครับมีเกณฑ์การเดินทางนู่นนี่นั่นนะการงานต้องระวังปัญหาอุปสรรคนะครับในเรื่องเอกสารสัญญาก็ต้องดูให้ดี นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรเนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณในด้านของการงานเนี่ยนะครับมีความมั่นคงดี นะแล้วก็ติดต่องานทางไกลก็ประสบผลความสำเร็จ ให้ระวังความเสียหายในการถูกใส่ร้ายใส่ความ นะครับรวมถึงในเรื่องของคำพูดด้วย ในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณ ในด้านของ การงานเนี่ยนะครับ ดาวอังคารเนี่ยก็อยู่ภพปุตตะนะการงานได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับส่วนการเงินก็จะได้เงินจากทางไกลนะครับการเดินทาง ไปต่างจังหวัดหรือเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุและสุขภาพด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับถ้าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร มีโอกาสได้พบหมอดีรักษานู่นนี่นั่น นะส่วนในด้านของการเงินการทองของคุณเนี่ยนะครับได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน นะได้มาก็จ่ายไป นะครับส่วนในด้านของความรักในวันนี้ไม่ค่อยดี อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต้องระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์นะคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยในช่วงนี้ โอเคนี่ครบ12ราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะครับว่า ดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ชุบ ใบที่1นะครับ ชุบใบที่2 ใบที่3โอเคให้เวลา10วินะครับเริ่มเช็คหัวซาสีหัวจุดเปิดประจำใบที่1วันนี้คุณได้ฟ้า3ดาบครับโอ้โหเจ็บป่วยไม่สบายระวังสุขภาพ นะการงานจะมีปัญหากับหุ้นส่วนบางคนก็อาจจะตกงานต้องระวัง ส่วนการเงินก็มีรายจ่ายมีเรื่องเสียทรัพย์ความรักไม่ค่อยดีนะครับเลิกลาหย่าร้างกัน ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่2คุณได้เพราะ5ดาบ นะถือว่าในด้านของการงานเนี่ยนะคุณมีเกณฑ์ที่ต้องไปรับปัญหาแก้ไขปัญหางานของคนอื่น ทั้งที่ไม่ใช่ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณ ส่วนการเงินระวังเงินหายนะครับยังไม่คาดฝันมีเรื่องเสียทรัพย์มีรายจ่าย ส่วนความรักของคุณคุณจะมีความรู้สึกผิดหวังเนื่องจากคนรักไม่มีความซื่อสัตย์กับคุณนะ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่3คุณได้ครับ ราชินีถือถ้วยนะครับถือว่าดวงชะตาของคุณในด้านของการงานดี มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุน ธุรกิจส่วนตัวดีนายได้ ในหน้าดี นะครับงานด้านศิลปะดี การเงินมีกินมีใช้ ส่วนความรักเนี่ยคุณมีโอกาสได้ออกสังคมนะและมีโอกาสได้พบคู่ด้วยของคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะครับ โอเค อันนี้ครบแล้วนะ12ราศี ถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ